โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบา ชุมทางถนนจิระ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แผนงานการพัฒนาโครงข่ายรถไฟระหว่างเมือง การพัฒนาระบบรถไฟทางคู่ ระยะที่หนึ่ง ซึ่งที่ประชุมคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ เพื่อบริหารราชการแผ่นดิน เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีมติเห็นชอบในหลักการกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคมขนส่งของไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับลักษณะงานก่อสร้างในสัญญาที่ สาม เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟ ทางคู่ ระยะทางรวมประมาณ แปด กิโลเมตร เริ่มจากกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บวก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บวก หกศูนย์ศูนย์ รวมไปถึงงานก่อสร้างและปรับปรุงอาคารสถานีและโยธาอื่นๆ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี อาร์ ที อันประกอบด้วย บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวลลอปเมนต์จำกัดมหาชน และบริษัทไรท์ทันเนลลิ่งจำกัดมหาชน เป็นผู้ก่อสร้าง โครงการรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ สาม งานอุโมงค์รถไฟ พร้อมมอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาโครงการ อันประกอบด้วย บริษัท Asian Engineering Consultant Group บริษัท เอ็ม เอ เอ Consultant จำกัด บริษัทวิสิต Engineering Consultant และบริษัท ดับเบิลยู เอส พี ประเทศไทยจำกัด เป็นตัวแทนวิศวกรติดตามตรวจสอบแผนงานผลงาน ความก้าวหน้าในการดำเนินการ รวมทั้งการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และกำหนดให้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันเริ่มงาน และกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงาน วันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดงานก่อสร้างดังนี้ เป็นงานก่อสร้างอุโมงค์รถไฟทางคู่ใหม่ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ หนึ่ง กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บวก แปดร้อยห้าสิบ เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก บวก สี่ร้อย ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บวก หกร้อย ระยะทาง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เมตร สอง งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ สอง กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก สี่ร้อย ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวก ห้าสิบ เป็นอุโมงค์เดี่ยวรางคู่ ตั้งแต่กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวก แปดร้อยสี่สิบ ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อย ระยะทาง สองร้อยหกสิบ เมตร สาม งานก่อสร้างอุโมงค์ที่ สาม กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบวกสองร้อย ถึงกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกหกร้อย เป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว ตั้งแต่กิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบวกสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบวกห้าร้อยห้าสิบ ระยะทาง สองพันสามร้อยสี่สิบ เมตร งานก่อสร้างโยธาและอื่นๆของโครงการ เช่นงานระบบระบายน้ำ งานรั้ว งานก่อสร้างระบบรางกว้าง หนึ่ง เมตร โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระ สัญญาที่ สาม งานอุโมงค์รถไฟ วิดีทัศน์แสดงความก้าวหน้าของโครงการ ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความคืบหน้าการเจาะอุโมงค์ อุโมงค์ที่ หนึ่ง ขุดเจาะระยะทาง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เมตร ปัจจุบัน ขุดเจาะระยะทางสะสม เก้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เมตร คิดเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุโมงค์ที่ สอง ขุดเจาะระยะทาง สองร้อยหกสิบ เมตร ปัจจุบัน ขุดเจาะได้ครบระยะทางแล้ว อุโมงค์ที่ สาม ระยะทาง สองพันสามร้อยสี่สิบ เมตร ปัจจุบัน ขุดเจาะได้ครบระยะทางแล้ว สรุปความก้าวหน้าของโครงการ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดของกิจกรรมการก่อสร้าง หมวดที่ สอง Earthwork Embankment Fill ดำเนินการถมดินคันทาง และบดอัดวัสดุตามแบบรูป รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพันสิบสอง ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งพันสิบสอง ลูกบาศก์เมตร หมวดที่ หก Pipe and Drainage Work Reinforced Concrete V-Drain ดำเนินการก่อสร้างรางระบายน้ำพื้นคอนกรีตแบบรูปตัว V บริเวณหน้าอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สองร้อยสี่สิบห้า เมตร ปริมาณงานสะสม สองร้อยสี่สิบห้า เมตร หมวดที่ เก้า Tunneling Work Tunneling หนึ่ง Tunnel Excavation for Support Class ทรี เอ ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพดี และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบจุดหกสี่ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม สองแสนสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าสอง ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class ทรี บี ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพปานกลาง และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หกพันเก้าสิบหกจุดแปดเก้า ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม สองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหกจุดศูนย์หก ลูกบาศก์เมตร Tunnel Excavation for Support Class โฟร์ ดำเนินการขุดเจาะระเบิดติดตั้ง support หินคุณภาพไม่ดี และขุดขนวัสดุ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สองพั หกร้อยสามสิบสองจุดศูนย์หก ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดศูนย์หก ลูกบาศก์เมตร Shotcrete Initial Lining ดำเนินการ shotcrete ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ แปดร้อยสิบจุดสี่สอง ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม สามหมื่นหนึ่งพันแปดสิบจุดสองแปด ลูกบาศก์เมตร Weld Wire Mesh ดำเนินการติดตั้งลวดตะข่ายก่อนการ shotcrete รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หกร้อยสี่สิบห้าจุดสองแปด ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่จุดหนึ่งหก ตารางเมตร Steel Fiber ดำเนินการฉีดพ่นคอนกรีตผสม Steel Fiber รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งแสนสามหมื่นแปดร้อยจุดศูนย์สาม ตารางเมตร Waterproofing Membrane ดำเนินการติดตั้ง Waterproofing Membrane ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร ปริมาณงานสะสม เจ็ดหมื่นสองร้อยสี่สิบสี่จุดสองหนึ่ง ตารางเมตร Ground Rock Bolt ดำเนินการติดตั้งหมุดยึดหิน เพื่อเสริมเสถียรภาพภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อัน ปริมาณงานสะสม สี่หมื่นสามพันสามร้อยหกสิบห้า อัน Steel Rib ดำเนินการติดตั้งเหล็กโค้งค้ำยันหลังคาอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ตัน ปริมาณงานสะสม เจ็ดร้อยยี่สิบจุดสองแปด ตัน Concrete Final Lining ดำเนินการดาดคอนกรีตขั้นสุดท้ายภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบห้าจุดสองหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร Invert Concrete ดำเนินการเทคอนกรีต Invert ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ลูกบาศก์เมตร Main Drain ห้าร้อย มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำหลักภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สองพันสามร้อย เมตร ปริมาณงานสะสม หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร Side Drain สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำด้านข้างภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เมตร Cross Drain สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ดำเนินการติดตั้งท่อระบายน้ำตามขวางภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ สิบ เมตร ปริมาณงานสะสม สามร้อยแปดสิบ เมตร Concrete Abutment ดำเนินการเทคอนกรีต Abutment ภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตร ปริมาณงานสะสม ห้าพันห้าสิบจุดแปดหก ลูกบาศก์เมตร Tunneling Tree Walkway in Tunnel ดำเนินการก่อสร้างทางเดินหนีภัยภายในอุโมงค์ รวมปริมาณงานที่ทำได้ในเดือนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ เมตร ปริมาณงานสะสม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เมตร การรถไฟแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นวันเริ่มงานก่อสร้างโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ ช่วงมาบกระเบาชุมทางถนนจิระสัญญาที่ สาม งานอุโมงค์รถไฟ ทางกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี อาร์ ที ได้เริ่มดำเนินกิจกรรมการก่อสร้างตามสัญญาว่าจ้าง ซึ่งความก้าวหน้าของงานก่อสร้างตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามารถสรุปความก้าวหน้าของโครงการได้ดังนี้ แผนงานประจำเดือนคิดเป็น สามจุดสองเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ผลงานประจำเดือนคิดเป็น สามจุดสองแปดหกเปอร์เซ็นต์ แผนงานสะสมคิดเป็น แปดสิบสองจุดสี่สี่หกเปอร์เซ็นต์ ผลงานสะสมคิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ช้ากว่าแผนงานคิดเป็น ลบ สิบเอ็ดจุดสามสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แผนงานการก่อสร้างแก้ไขครั้งที่หนึ่ง ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยลงนามอนุมัติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม